ท่านก็ถอยมาเรื่อยๆ ก็ถอยมาตรงนี้ มา
โลกลิขิตวันปีเดือนเหมือนรอยฝัน ชีวิตคนเกิดแล้วดับ เจ้าอาวาสพระเถรานุเถระ เรียนท่านภูสิทธิ์วงโกศลสุข ประธานบริษัทมิลเลียนโพลิซีนอินพร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินวันสุดท้ายแห่งสรีระของคุณพ่อวันชัย คุณพ่อถึงแก่กรรมด้วยวาระแห่งชีวิตด้วยวัย 64 ปีคณะเจ้าภาพจัดพิธีใจ ที่มาร่วม ในการพิธีฟังพระสวดพระอภิธรรมหยาดน้ำใจของทุกท่านเพื่อ เรา วาง
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโม อนิจจาสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เจ้าครับ คุณพ่อวันชัยชูกุลอนันต์เจริญ ณ ช่วงลำดับต่อจากนี้ กระผมใคร่ขอเรียนเชิญ นางสาวชนกนันท์กันโต ซึ่งเป็นหลานสุดที่รักของคุณพ่อวันชัยผู้วายชน ได้มานำเรียนประวัติของคุณพ่อ เพื่อเป็นบันทึกครั้งสุดท้าย ก่อนที่สรีระของคุณพ่อจะอำลาจากทุกคนไปอย่างมิมีวันกลับ กราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อวันชัย ชูกุลอนันต์เจริญ ในวันนี้เพื่อเป็นเกียรติ และประกาศเกียรติคุณ และรำลึกถึงเป็นวาระสุดท้าย ดิฉันนางสาวชนกนันท์กันโต มีความเกี่ยวข้องเป็นหลานกับผู้วายชน ขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชน มาเรียนให้ผู้มีเกียรติทุกท่านได้ทราบโดยสังเขป คุณพ่อวันชัย ชูกุลอนันต์เจริญ เป็นบุตรของนายอังกีแซ่กัว และนางจูเจนตนะเสน เกิดเมื่อปี ปีกุล ณ จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้วายชนม์เป็นบุตรคนที่ 8 มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 8 คน ดังนี้ 1. นางกิมฮวย แซ่กัว ถึงแก่กรรม 2. นางหมี่ แซ่กัว ถึงแก่กรรม 3. นางนาตยา แซ่กัว ถึงแก่กรรม 4. นายเอ้ แซ่กัว 5. นางละไม แซ่กวย ถึงแก่กรรม 6. นายกิมฮ้อ แซ่กัว ถึงแก่กรรม 7. นางนิ่ม รัตนวรรณ และ 8. นายวันชัย ชูกุลอนันต์เจริญ ผู้วายชนม์ ด้านการศึกษาและการทำงาน คุณพ่อวันชัย ชูกุลอนันต์เจริญ จบการศึกษามศ.3 ที่โรงเรียนวิมุตยารามพิทยากร ได้เข้าทำงานที่ห้างโรบินสัน สาขาอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ในตำแหน่งผู้จัดการคลังสินค้า และต่อมาได้เข้าทำงานที่บริษัทมิลเลียนโพลิซิสอินดัสทรี ในตำแหน่งผู้จัดการโรงงาน จนถึงเกษียณอายุในปีพ.ศ. 2565 ด้านครอบครัว คุณพ่อวันชัย ชูกุลอนันต์เจริญ ได้สมรสกับนางไพจิตร ศิริเดช มีบุตรธิดาร่วมกันหนึ่งคน คือ นางสาวนิชนันท์ จิระโชติทวีทัศน์ และในวาระสุดท้าย คุณพ่อวันชัย ชูกุลอนันต์เจริญ ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคความดันต่ำ น้ำตาลในเลือดต่ำ และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ พบการติดเชื้อในกระแสเลือด และได้ถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบสุข เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2568 เวลา 15:23 น.รวมสิริอายุได้ 64 ปี การจากไปของคุณพ่อวันชัย ชูกุลอนันต์เจริญในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้าเสียใจ แก่บุตรธิดา หลานๆ และญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เป็นความสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิด ที่นั่นต้องมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกความเกิด ความเจ็บ ความแก่เบียดเบียน ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงกาลกำหนดแล้วก็ย่อมต้องแตกทำลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชนพึงประกอบแต่ความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิต ในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้าในสัมปรายภพ ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลคุณงามความดี ที่คุณพ่อวันชัยชูกุลอนันต์เจริญ ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมา ตลอดบุญกุศลที่บุตรธิดาหลานหลานและญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทาน อุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ส่งให้คุณพ่อวันชัยชูกุลอนันต์เจริญ ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพย์วิมานสุคติสถาน ในสัมปรายภพด้วยเถิด ขอบคุณค่ะ
พ่อ พระในเรือนใจลูก วันที่10 เมษายนน้ำตาพราก พ่อวันชัยอำลาจากสุดใจหาย ด้วยโรคร้ายรุมเร้าเข้าแฝงกาย ชีพมาลายลาลับ หลับนิรันดร์ เคยใกล้ชิดอุ้มชูเคียงอยู่ใกล้ เป็นผู้ให้เป็นทุกสิ่งเป็นมิ่งขวัญ ต่อนนี้ไป ใครกันเล่าเฝ้าจำนัน เหมือนคืนฝันพ่อต้องพลาก จากไปไกล พ่อคือพระ ในเรือนใจ ปลูกใยรัก พ่อทอถัก สานฝันวันสดใส สองมือพ่อโอบอุ่นระมุนละไม สองเท้าพ่อสร้างสุขใส ในครอบครัว 64 ปีที่เหนื่อยนักได้พักแล้ว ประทีปแววพลันมืดดับ ลับสลัว ขอกุศลเป็นโคมทองพ้นหมองมัว จุดดอกบัวผุดพ้นบนวารี จงดวงจิตถึงวิมุตติสุดฟากฟ้า ขอเทวาสรรสร้างทางสุขี พ่อวันชัยกอบบุญล้ำด้วยกรรมดี สิ้นภพนี้สุขสวรรค์พิมานเทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากภรรยา ลูก หลาน ญาติมิตรพี่น้องรวมทั้งกัลยาณมิตรทุกคน ลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับการจากไปของคุณพ่อวันชัยชูกุลอนันต์เจริญเป็นเวลา1 นาทีครับ ภาพใคร่ขอกราบเรียนเชิญ คุณภูสิทธิ์ วงโกศลสุข ประธานบริษัทเมเดียนโพลิซีนอินดัสทรี จำกัด ขึ้นทอดพระไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อวันชัยชูกุลอนันต์เจริญฝ่ายฆราวาส และขอกราบรัตนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อวันชัยฝ่ายสงฆ์กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ทางด้านซ้าย และขวาของฌาปนสถานและวางทางด้านหน้าเพียงทางเดียวเพื่อให้คณะเจ้าภาพนำพร้อมด้วยภรรยาลูกหลานได้กราบขอบพระคุณทุกท่านโดยทั่วถึงและพร้อมเพรียงกันถ้าจะเป็นเกียรติยศแห่งพิธีการ ถ้าท่านจะกรุณาเข้าแถวเรียงหนึ่งทั้งด้านซ้ายและขวาเพื่อประชุมเพลิงศพก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
คุณจะจุดเลยครับคุณจะจุดเลยครับ วางบนพานเลยครับ วางบนพานเลยครับ
พฤษภภกาสรอีกกุญชรอันโปรดตรง โททนสมิงพงสำคัญหมายในการ นรชาตินี้ได้เลยนะครับขึ้นทางด้านซ้ายและขวามือของท่านแล้วลงทางด้านหน้าเพียงทางเดียว ในนามของคณะเจ้าปิโตเลขานุการเจ้าอาวาสซึ่ง ได้มีเมตตามา ในการพิธีตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันพิธีประชุมเพลิงศพในวันใดในสัมปรายภพหลวงพ่อก็คงจะชื่นและปีติใจ ขอบพระคุณทุกน้ำมิตรน้ำจิตน้ำใจ ขอบพระคุณ คุณพี่ จิระกุศลสร้างที่ปรึกษาผู้อำนวยการเขตหนองแขมที่เป็นเสมือนญาติผู้ใกล้ชิดของคณะเจ้าภาพขอบพระคุณคุณสมเกียรติธีรกุลเจริญซึ่งเป็นกัลยาณมิตรสำคัญของผู้วายชนและครอบครัวผู้วายชนได้มาร่วมในการพิธีตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันสุดท้ายในวันนี้ขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาบางท่านก็เดินทางมาแต่ไกล มาถึงที่พิธีประชุมเพลิงศพวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านมาณโอกาสนี้สุดท้าย ในนามของคณะเจ้าภาพครอบครัวชูกุลอนันต์เจริญก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ด้วย น้ำมิตรและน้ำจิตอันน้ำใจของทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ท่านกรุณาได้มาร่วมเป็นเกียรติในงานตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งอวสานแห่งพิธีการสุดท้ายณเวลานี้หากความจะทราบโดยญาณวิถีถึงดวงจิตดวงใจของคุณพ่อวันชัยชูกุลอนันต์เจริญท่านก็คงจะขอบคุณและ ปีติใจว่าสุดท้ายแห่งชีวิตของท่านก็ยังมีญาติมิตรพี่น้องมาร่วมส่งมาณโอกาสนี้ที่สุดนี้ในนามของคณะเจ้าภาพก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดอุดมรังสีจงโปรดอภิบาลคุ้มครองญาติมิตรพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านให้พบแต่ความสุข ความเจริญคิดใดให้สมความปรารถนาวันนี้เป็นวันปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์สงกรานต์วันนี้ครอบครัวชูกุลอนันต์เจริญเคยรดน้ำดำหัวคุณพ่ออันเป็นที่รักแต่ครอบครัวชูกุลอนันต์เจริญต้องมาส่งสรีระของบุคคลอันเป็นที่รักให้ถึงที่หมายของชีวิตก็ ทุกท่านร่วมแสดงความไว้อาลัยในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นี้ด้วยสุขสันต์วันสงกรานต์ทุกท่านโชคดีทุกท่านขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนคุณสมชัยเป็นพิธีกรใน ตั้งแต่วันเริ่มแรกจนกระทั่งวันนี้ก็ เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วขอบพระคุณทุกท่านครับ ขณะนี้กรมฌาปนสถานกำลังจะทำพิธีประชุมเพลิงศพจริงนะครับ กำลังจะทำพิธีประชุมเพลิงศพจริงญาติพี่น้องท่านใดวาง
วางขวดเท้าไว้นะ แม่มาต่อยครับแม่
ใจกำลังใจที่เป็นที่กำลังจะ
จับไว้นะพี่จับไว้นะ
เรา
จับไว้นะพี่จับไว้นะ
งเดินมาไปแป๊บนึง ไป ว่าตาม
ตั้งใจนะว่าตามนะ
แต่ว่าครับจะเพิ่งลงนะ
จุติจุตัง
เอาดัง
อรหังจุติ
โยนเลยนะโยน
โยนไปเลยครับโยน
หันหลังลงเลยครับหันหลังลงเลย
เร็ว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  เร็วเลย เร็วออกมานี่แล้ว เร็วนะ แม่